สวัสดีจ้าพี่ไหม ทำอะไรอยู่
ก็เนี่ยทำการบ้านอยู่มุก
เนี่ยว่างไหมมุกอ่ะจะมีอะไรมาถามพี่ไหมหน่อยเมื่อกี้ที่อาจารย์สอนเมื่อกี้มุก
เรื่องวิชาเรียนอีกแล้วใช่ไหมมุก ก็เนี่ยเห็นไหมว่าตอนเนี้ยพี่กำลังยุ่งๆอยู่ และเดี๋ยวเมื่อกี้ที่ในห้องอ่ะมุกก็ไม่ได้ตั้งใจฟังอาจารย์มัวนั่งแต่โม้กันอยู่ ก็เลยมากวนประสาทพี่ไปด้วย พี่ก็เลยไม่มีกระจิตกระใจที่จะมาทำการบ้านเลยเนี่ย ก็ไม่ตั้งใจฟังอาจารย์ในห้องเองนี่
ขอโทษนะขอโทษที่มารบกวนพี่ไหม ไม่เป็นไรหรอก ไปก่อนนะ ขออนุญาตค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
อ้าวสวัสดีค่ะมุก
อาจารย์ทำอะไรอยู่คะ
พอดีตรวจงานของนักเรียนอยู่อะค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะเชิญนั่งก่อนมา
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ อาจารย์ทานข้าวหรือยัง
หายไปไหนซะหลายวันเลย
เนี่ยหนูก็เดินเล่นๆอยู่แถวเนี้ยค่ะเห็นห้องแนะแนวว่างๆก็เลยเข้ามาหาอาจารย์นะคะ
อืมแล้วทานข้าวมาหรือยัง
ทานแล้วค่ะอาจารย์ทานข้าวยังคะ
เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะพอดีอาจารย์ก็ตรวจงานอยู่เหมือนกันเมื่อกี้
ค่ะ
แล้วเพื่อนๆหายไปไหนมาหมดละจ๊ะ
เพื่อนๆเขาก็อยู่กับเขาอะค่ะหนูก็เดินกลับมาจากห้องสมุดนะคะไปทานข้าวที่โรงอาหารไปห้องสมุดแล้วก็เนี่ยก็เลยมาหาอาจารย์
อื ม งานเยอะเลยสินะท่า
ค่ะช่วงนี้ก็งานเยอะมากเลยอะค่ะค่ะ
แล้วเป็นไงช่วงนี้หน้าตาไม่ค่อยสดใสเหมือนเมื่อก่อนเลย
อืมช่วงนี้งานนะคะเยอะมากเลยทำให้หนูไม่สบายใจมากเลยค่ะอาจารย์
อืม อืมดูเหมือนว่ามุกไม่ค่อยสบายใจเนาะเป็นกังวลหลายเรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอจะเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง
เอองานเยอะอะค่ะแล้วก็เป็นเรื่องของการเรียน
อืม
เรื่องเพื่อน
อืม
เรื่องการแบ่งเวลาค่ะ ทำให้หนูเครียดและสับสนมากเลยค่ะอาจารย์
ฟังดูเหมือนตอนนี้มุกไม่ค่อยสบายใจ และที่บอกว่าเรื่องเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงอะคะ
เรื่องเรียนเนี่ยค่ะอาจารย์สำคัญที่สุดเลยค่ะเพราะว่ามัวเรียนไม่ค่อยทันเพื่อนนะคะทำให้มัวเรียนอ่อนนะคะแล้วก็ไม่สนใจในเนื้อหาเวลาอาจารย์สอนมุกก็ไม่ค่อยได้ยินนะคะทำให้มุกไม่สนใจไปเลยอะค่ะแล้วชอบไปนั่งโม้กับเพื่อนนะคะอาจารย์
อืม อืม อืมแล้วเพราะอะไรมุกคิดว่าเพราะอะไรที่มุกเรียนไม่ทันเพื่อนคะ
ก็จากที่มุกสังเกตตัวเองนะคะคงที่จะเป็นเพราะว่ามุกนั่งหลังค่ะทำให้มุกไม่ได้ยินอาจารย์สอนนะคะเลยทำให้มุกไม่เข้าใจในเนื้อหานั้นนะคะอาจารย์
อืม อื มก็คือมุกชอบนั่งหลังห้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ยินที่อาจารย์สอน
ใช่ค่ะ
จึงทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วมุกคิดยังไงกับการนั่งข้างหน้าคะ
กลัวค่ะอาจารย์
อืมมุกรู้สึกกลัวเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรถึง รู้สึกกลัวคะ
เพราะว่าการที่นั่งหน้าใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์เขาอาจจะให้คนนั่งหน้าค่ะ
อืม
จะให้คนนั่งหน้าออกตอบคำถามใช่ไหมคะออกทำกิจกรรมหน้าชั้นนะคะ
ค่ะค่ะ
ทำให้หนูไม่มีตรงนั้นเลยอะค่ะเพราะไม่มีความมั่นใจเลยไม่กล้าเลยอะค่ะที่จะตอบคำถามอะค่ะกลัวว่าเมื่อออกตอบคำถามแล้วกลัวเพื่อนจะล้ออะค่ะว่า
อืม
ทำไมในเนื้อหานั้นทำไมไม่เข้าใจเลยออกไปพูดได้ยังไงอะค่ะอาจารย์
อืมมุกรู้สึกกลัวที่จะตอบคำถามนะคะแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมุกคะเพราะอะไรคะที่มุกตอบคำถามไม่ได้
ก็คงจะเป็นเพราะว่า ตัวมุกเองอะค่ะ
อืม
ที่มุกไม่ได้สนใจในการเรียนนะคะไม่สนใจที่อาจารย์ฟังไม่สนใจที่อาจารย์สอนทำให้มุกอะนั่งมุกกับเพื่อนเนี่ยค่ะเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้มุกเรียนไม่รู้เรื่องอะค่ะอาจารย์
อืมก็คือมุกไม่ค่อยสนใจที่อาจารย์สอนแล้วก็ชอบนั่งหลังห้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็นั่งคุยกับเพื่อน
ใช่ค่ะ
จึงเป็นสาเหตุ ที่ทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
จนถึงตอนนี้
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเป็นไปได้ไหมคะมุกถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนจากการนั่งข้างหลังมาเป็นนั่งข้างหน้าลองนั่งข้างหน้าบ้างเนี่ยมุกคิดยังไงกับการนั่งข้างหน้าคะลองมุกคิดยังไง
ก็ดีเหมือนกันนะคะอาจารย์เราจะได้มีความกล้าแสดงออกนะคะในเวลาตอบคำถามเออมุกก็ว่ามันดีเหมือนกันนะคะ
อืม
จะทำให้เรามีความกล้า
อืม
ในการออกหน้าชั้นมากยิ่งขึ้นนะคะอาจารย์ก็มีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะคะเขาเคยบอกมุกว่าการนั่งหน้าจะได้เป็นผอนั่งหลังจะเป็นภารโรงมุกก็ได้ยินมาค่ะอาจารย์
อื ม อืม <laughs> แล้วนอกจากเรื่องการเรียนแล้วเนี่ยมุกยังมีเรื่องไหนอีกบ้างคะที่ยังรู้สึกว่าไม่สบายใจอยู่ตอนนี้
ก็คงจะเป็นเรื่องเพื่อนนะคะอาจ จารย์
อืมเรื่องเพื่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วพอจะเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไง
เมื่อกี้อะค่ะอาจารย์หนูก็ไปพบเพื่อนมาใช่ไหมคะที่ห้องสมุดหนูไม่เข้าใจในเนื้อหาค่ะหนูก็ไปถามเพื่อนว่าเนี่ยเขาทำยังไงอะไรเพื่อนเขาก็บอกทำสีหน้าไม่ดีใส่อะค่ะเขาก็หนูก็เข้าใจนะคะว่าเขาคงเครียดนะคะ
อืม อืม อืมอืมแล้วที่บอกว่าไม่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอคะ
ไม่ใช่ว่าเพื่อนไม่ดีนะคะอาจารย์เพื่อนเขาอะคงยุ่งกับงานอยู่อะค่ะคงแบ่งเวลาคงทำงานของเขาอยู่อะค่ะคงไม่มีเวลาให้กับเราอะค่ะหนูเข้าใจเขาค่ะอาจารย์
อืม อื มค่ะเออแล้วที่มุกบอกว่า นอกจากเรื่องเพื่อนเรื่องเรียนแล้วยังมีเรื่องไหนอีกบ้างคะที่มุกรู้สึกไม่สบายใจอีกอะ
ก็คงจะเป็นเรื่องการแบ่งเวลาค่ะอาจารย์
อืมเรื่องการแบ่งเวลาเนาะแล้วเรื่องการแบ่งเวลานี่มันเป็นยังไงล่ะคะ
ใช่ค่ะ ก็หนูอะค่ะอยู่หอพักรวมใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
มีรุ่นพี่
อืม
รุ่นน้องแล้วก็มีเพื่อนนะคะหอพักรวมเป็นหอใหญ่อะค่ะแล้วก็หอพักเขาอะมีกิจกรรมเยอะใช่ไหมคะอาจารย์เมื่อกลับไปถึงเราก็เหนื่อยใช่ไหมคะพี่เขาก็น้องเขาก็นั่งโม้กันอยู่เราก็ไปหาเขาก็ไปนั่งคุยกับเขาอะค่ะทำให้เราอะไม่มีเวลาส่วนตัวเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ อืมก็คือมุกอยู่หอรวมเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องจึงทำให้มุกเนี่ยไม่มีเวลาเป็นส่วนตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำให้มัวไม่มีเวลาส่วนตัวไม่มีเวลาจัดการเรียนของตัวเองเลยค่ะอาจารย์
อืม สรุปว่าตอนนี้หนูไม่สบายใจก็คือเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนแล้วก็เรื่องการแบ่งเวลา
ใช่ค่ะอาจารย์
อืม อืมแล้วหนูคิดว่าหนูจะทำ ยังไงต่อไปอีกได้บ้างครับอย่างเช่นว่าจะวางแผนในการใช้ชีวิตยังไงแล้วก็จะจัดการกับตนเองยังไง
มุกคิดว่านะคะมุกก็ต้องเริ่มจากการที่วางแผนในเรื่องของตนเองก่อนนะคะต้องเริ่มจากการว่าการเรื่องเรียนนะคะต้องรู้จักแบ่งเวลาในการเรียนนะคะจัดระบบในการเรียนให้มากกว่านี้อะค่ะต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องเพื่อนนะคะหนูก็จะเข้าใจเพื่อนจะเข้าถึงเพื่อนให้มากกว่านี้อะค่ะจะเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนนะคะแล้วก็ต่อไปก็คงเป็นจะเรื่องการแบ่งเวลาค่ะ
อืม อืม
หนูก็จะแบ่งเวลาในการเรียนในเรื่องเพื่อน
อืม
ในเรื่องต่างๆอะค่ะให้เป็นระบบแล้วก็ให้มันชัดเจนมากกว่านี้อะค่ะ
ค่ะ ครูก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะหากเรามีการวางแผนในชีวิตมันก็จะทำให้เราเนี่ย มีการจัดการกับชีวิตตนเองได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็หากเรามีการวางแผนเนี่ยเราก็จะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นและเมื่อเรามีความรับผิดชอบแล้วเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเองและเมื่อเราเกิดความมั่นใจในตัวเองเนี่ยเราก็เกิดความกล้ากล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำแล้วก็กล้าที่จะแสดงออกในสิ่งต่างๆนะคะอย่างแน่นอน
ค่ะ หนูก็คิดว่ามันเป็นสิ่งดีสำหรับหนูนะคะอาจารย์
ค่ะ จากการที่ครูได้ฟังมุกพูดแล้วนะคะครูก็ได้เห็นถึงความพยายามแล้วก็ความตั้งใจของมุกเองนะคะแล้วก็ครูก็เชื่อแน่เหลือเกินค่ะว่าหากเรามีความตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างแล้วเราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่ทำให้หนูอะสบายใจนะคะวันนี้หนูรู้สึกดีมากเลยค่ะแล้วหนูจะลองกลับไปทำดูนะคะ
ค่ะแล้วได้เรื่องยังไงก็กลับมาเล่าให้ครูฟังบ้างนะคะ
ได้ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะเดี๋ยวหนูต้องไปเรียนต่ออีกคาบนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าพี่ไหม
อืม
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ก็ทำการบ้านต่อจากเมื่อกี้แหละ
เมื่อกี้มุกต้องขอโทษพี่ไหมด้วยนะที่มารบกวนพี่ไหม
อืมพี่ก็ต้องขอโทษมุกเหมือนกันนั่นแหละที่จริงเมื่อกี้อ่ะพี่ก็อารมณ์เสียด้วยแหละแล้วก็อากาศก็ร้อนด้วยเนาะพี่ก็ต้องขอโทษมุกด้วยเหมือนกัน
มุกเข้าใจพี่ไหมมุกเข้าใจ
อืม
แล้วพี่ไหมทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่มีการบ้านอีกหลายวิชาเลยที่อาจารย์สั่งเมื่อกี้แหละไม่เป็นไรนะมุกถึงมุกจะเรียนช้าหรือว่ายังไงเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวมาช่วยกันเรียนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะช่วยกันติวดีกว่า
จ้า เนี่ยมุกก็ไม่เข้าใจเนื้อหาเนี่ย
อืม อืมอืม
เออแล้ว